สวัสดีครับท่านผู้ชมที่อยู่ทางบ้าน ตอนนี้เรามาพบกับรายการพิเศษพิเศษเกี่ยวกับ Power of Number เกี่ยวกับเบอร์โทรศัพท์อีกครั้งหนึ่งนะครับ ท่านผู้ชมครับวันนี้มีเคสพิเศษพิเศษที่จะมาเรียนท่านผู้ชมที่อยู่ทางบ้านนะครับเกี่ยวกับการใช้หรือการดีไซน์เบอร์โทรศัพท์ยุค สี่จี แบบโคตรเซียน ท่านผู้ชมที่อยู่ทางบ้านอาจจะตกใจนะครับยุคนี้เป็นยุค สี่จี ใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นการดีไซน์เบอร์โทรศัพท์แบบยุค สี่จี แบบโคตรเซียนนี้เราจะทำกันอย่างไรท่านผู้ชมอาจอยากจะรู้อยากจะทราบกันใช่ไหมครับ ผมยกตัวอย่างง่ายๆครับ การดีไซน์เบอร์โทรศัพท์ในยุคแรกๆก็เหมือนกับการทำนายุคแรกๆใช่ไหมครับการทำนายุคแรกนี่หนีไม่พ้นหรอกครับต้องใช้วัวเทียมเกวียนเทียมคาดใช้วัวหรือใช้ควายทำนานะครับยุคต่อมาก็จะมีการเปลี่ยนแปลงบ้างกึ่งคนกึ่งงัวเทียมเทียมไถนะครับต่อมาเรื่อยๆนะครับจนกระทั่งยุคปัจจุบันการทำนาหรือการทำเกษตรกรรมของเรามีทั้งรถไถนารถเกี่ยวข้าว เช็คเช่นเบอร์โทรศัพท์นะครับยุคนี้ผมเลยให้ชื่อว่าการนะครับดีไซน์เบอร์โทรศัพท์แบบ ยุค สี่จี แบบโคตรเซียนนะครับท่านผู้ชมครับที่ผ่านมานะครับการหาเบอร์โทรศัพท์หาเลขโชคดีแต่ละศาสตร์ในประเทศไทยถือว่าเป็นเรื่องที่ดีครับเพราะว่าถือว่า นั่นคือเรื่องหรือบทเรียนหรือการทำ เหมือนกับการทำเกษตรยุคเก่าๆเลยครับแต่ตอนนี้โลกของเราก้าวสู่นะครับนวัตกรรมที่ยิ่งใหญ่มีการเปลี่ยนแปลงมากมายนะครับในโลกยุคปัจจุบันเพราะฉะนั้นการหาเบอร์โทรศัพท์แบบ สี่จี แบบโคตรเซียนจึงเกิดขึ้นครับ ท่านผู้ชมครับหลักๆผมขอต่อนะครับ เคสที่แล้วนะครับการหาเบอร์โทรศัพท์ยุค สี่จี แบบโคตรเซียนหลักๆเลยครับหลักๆก็คือวันเดือนปีแต่เน้นเพิ่มขึ้นอีกเลขสิบสามหลักครับ ท่านผู้ชมที่อยู่ทางบ้านอาจแปลกใจและตื่นเต้นบ้างนะครับท่านทราบไหมครับว่าการทำนายุคแรกๆอาจได้ผลบ้างไม่ได้ผลบ้างยุคต่อมาพอใช้เครื่องจักรอาจจะได้ผลเต็มที่การหาเบอร์โทรศัพท์แบบโคตรเซียนแบบ สี่จี ก็เช่นกันครับ เพราะนั้นความแม่นยำหรือผลประโยชน์ที่ได้จากการหาเบอร์โทรศัพท์แบบนี้จะเกือบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ผมใช้คำว่าจะเกือบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับก็คือ เก้าสิบเก้าจุดเก้าเก้าเปอร์เซ็นต์ ผู้ชมที่อยู่ทางบ้านตื่นเต้นไหมครับถ้าตื่นเต้นผมจะสอนคร่าวๆหรืออธิบายคร่าวๆนิดนึง นะครับถ้าท่านผู้ชมที่อยู่ทางบ้านอยากจะหาเบอร์โทรศัพท์แบบ โคตรเซียนแบบ สี่จี นะครับง่ายๆนะครับโทรมาที่หมายเลข ศูนย์ เก้า เก้า หก เก้า เจ็ด ห้า เก้า เจ็ด เก้า แล้วท่านผู้ชมทุกท่านก็จะทราบเองนะครับว่าการหาเบอร์โทรศัพท์นะครับยุค สี่จี แบบโคตรเซียนเขาทำกันอย่างไรสำหรับวันนี้ขอขอบคุณทุกท่านอีกครั้งหนึ่งครับสวัสดีครับ